ยินดีต้อนรับกลับสู่ Ms Auto Review วันนี้เราจะพาคุณมาดูเจาะลึก Thairung TR Transformer 2026 รถ SUV MPV ตัวใหญ่ จากค่ายไทย แท้อย่าง Thairung Union Car ที่ตั้งใจออกแบบมาให้โดดเด่น ทั้งสไตล์ และสมรรถนะมาดูกันแบบละเอียดทั้งภายนอกเครื่องยนต์ภายในและราคากันเลย ภายนอกของ Thairung TR ตอบโจทย์คำว่า บึกบึน ได้อย่างมั่นใจดีไซน์มาในสไตล์แข็งแรงตัวรถทรงสูงโครงสร้างเหลี่ยมชัดเจน พร้อมกระจังหน้าแบบมั่นคงซุ้มล้อขนาดใหญ่ และยางที่ดูพร้อมลุยตลอดเวลารุ่น 11 ที่นั่งมีมิติความยาวราว 4,988 มิลลิเมตร กว้าง 1,870 มิลลิเมตร สูง 1,980 มิลลิเมตร พร้อมความสูงใต้ท้องรถประมาณ 216 มิลลิเมตร โครงสร้างเสริมความแข็งแรงใช้เฟรมคู่และช่วงล่าง Dynamic Control Suspension ในบางรุ่น ทำให้ทั้งทนทานและนุ่มขึ้น ส่วนงานออกแบบโดยรวมให้ความรู้สึกแนวออฟโรดระดับพรีเมียมมีล้ออัลลอยทรงใหญ่ เส้นสายเหลี่ยมคมแอร์ และโลโก้ 4WD ที่ช่วยเน้นความดุดันแม้ขับในเมือง ด้านสมรรถนะ Thairung TR ให้ตัวเลือกที่ไว้ใจได้เช่นเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตร กำลังประมาณ 177 PS แรงบิด 420 Nm ในรุ่น 11 ที่นั่ง 4WD เกียร์ธรรมดาอีกตัวเลือกคือเครื่องดีเซล 2.4 ลิตร กำลังประมาณ 150 แรงม้า ในรุ่นพื้นฐานระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วงล้อยาว และความสูงของตัวรถทำให้วิ่งทางลุยหรือบรรทุกคนจำนวนมากยังมั่นคงอยู่การขับขี่ค่อนข้างเฟิร์มแต่มั่นใจโครงสร้างเสริมแรง ช่วยลดอาการสั่นไหวระหว่างขับในชีวิตประจำวันตำแหน่งนั่งสูงมองเห็นชัด และแรงบิดดีทำให้ขับง่ายแม้มีผู้โดยสารเยอะจุดที่ต้องแลกคือกินน้ำมันมากกว่า SUV ทั่วไป โดยเฉพาะรุ่น 4WD และในเมืองอาจต้องระวังเพราะตัวรถใหญ่ เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Thairung TR มีความกว้างขวางเน้นใช้งานจริงรองรับ 9 11 ที่นั่งเหมาะทั้งครอบครัวใหญ่ และใช้งานเชิงพาณิชย์อุปกรณ์ มาตรฐานมีจออินโฟเทนเมนต์ 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันบลูทูธและอื่นๆ วัสดุเน้นความทนทานมากกว่าความหรูหราแต่พื้นที่ศีรษะ และขากว้างมาก เพราะหลังคาสูงทำให้ผู้โดยสารแถว 2 และ 3 นั่งสบายตำแหน่งคนขับมองเห็นดีแผงหน้าปัดอ่านง่ายพื้นที่เก็บสัมภาระเยอะเมื่อพับเบาะรุ่นสูงอาจได้ระบบอำนวยความสะดวกเพิ่มเช่น Air Auto Sensor ถอยหักหรือ Smart Key ส่วนรุ่นพื้นฐานจะเรียบง่ายกว่า ด้านราคารุ่น 11 ที่นั่งเครื่อง 2.8 4WD เกียร์ธรรมดาอยู่ที่ประมาณ 1.73